สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับคุณครูโมในหน่วยฤดูหนาว และวันนี้คุณครูโมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่อง อากาศร้อน อากาศเย็น และการเคลื่อนตัวของอากาศ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ปรากฏการณ์ในฤดูหนาวที่เราสามารถพบเห็นได้ มาดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรกันบ้างเอ่ย ลมหนาวเย็น หมอกสีขาว และน้ำค้างที่เกาะตามใบไม้ใบหญ้า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแม่คะนิ้งนั่นเองค่ะ ความแตกต่างระหว่างอากาศร้อนและอากาศหนาว ในช่วงอากาศร้อนเด็กๆจะรู้สึกร้อนอบอ้าว เด็กๆควรทำให้ร่างกายของตนเองมีความสดชื่น ไม่ว่าจะเป็นการทานไอศกรีมเย็นๆ หรืออาบน้ำเย็นนั่นเองค่ะ และในช่วงอากาศหนาว เด็กๆจะรู้สึกหนาวและเย็น เด็กๆควรทำให้ร่างกายของตนเองมีความอบอุ่น ไม่ว่าจะเป็นสวมเสื้อหนาๆ หรืออาบน้ำอุ่นนั่นเองค่ะ และในวันนี้คุณครูโมก็มีการทดลองเกี่ยวกับการเคลื่อนตัวของอากาศมาฝากกับเด็กๆกันด้วยค่ะ เราไปดูกันเลย การทดลองเรื่องงูเต้นระบำ อุปกรณ์ได้แก่ กระดาษระบายสีรูปงู กิ่งไม้ เทียน ด้ายหรือเชือกค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องระบายสีเจ้างูให้สวยงามเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถระบายสีได้ตามความชอบของเราเลยนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้กรรไกรตัดตามรูปร่างของงูได้เลยค่ะ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จากนั้นให้ใช้ด้ายเจาะที่หัวของงูค่ะ แล้วลอยเข้าไปเลย จากนั้นนะคะให้นำเชือกอีกด้านหนึ่งมัดเข้ากับกิ่งไม้ค่ะ เมื่อมัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะไปทำการทดลองกันค่ะ เราจะถือเจ้างูไว้ใกล้ๆกับเทียนนะคะ แต่ว่าจะต้องรักษาระยะห่างหน่อยนะคะ ถ้าหากงูเข้าไปใกล้เทียนจนเกินไป อาจจะทำให้หางของเจ้างูไหม้ได้ค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆสังเกตกันไหมเอ่ยว่าเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่แล้วค่ะ เจ้างูหมุนนั่นเอง เป็นเพราะอะไรกันนะ การที่งูหมุนได้เกิดจากความร้อน เมื่อเราจุดเทียนจะทำให้เกิดความร้อน และความร้อนจะลอยตัวขึ้นสูง ทำให้งูหมุนได้นั่นเองค่ะ และวันนี้คุณครูโมก็มีกิจกรรมท้ายบทมาฝากกับเด็กๆกันด้วยค่ะ เด็กๆคิดว่าทำไมเจ้างูจึงหมุนได้ ถ้าเด็กๆทราบคำตอบแล้ว อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เด็กๆตอบคำถาม มาฝากคุณครูและเพื่อนๆให้ได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมของคุณครูโมก็จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย